มาแล้วนะครับ มาติดตามกันต่อเลยสำหรับรายการส้มเปรี้ยวนะครับ และอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เลยนะครับเราจะมีศิลปินจากบ้าน เอ เอฟ นะครับ วันนี้เขาจะมาที่รายการส้มเปรี้ยวเลยนะครับ เพราะว่าโอ้ตอนนี้ถ้านับวันแล้วเนี่ยนับนิ้วเลยเนี่ยเหลือเวลาอีกโอ้โหไม่เท่าไหร่แล้ว
ไม่ไม่ไม่กี่ไม่ถึงเดือนอ่ะเออที่จะแบบไประเบิดความมันกันแล้วนะคะ
นี่เลยนะครับ กับคอนเสิร์ตจากบ้าน เอ เอฟ นะฮะหรือว่า True Academy Fantasia นะครับ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า AFreunionconcet V Fun มันเฟิร์มและตอนนี้เขาก็อยู่ในสตูดิโอของ ที เอ็น ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญ เอ เอฟ ทุกๆ รุ่นเลยดีกว่าครับ มาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับ
นั่งเอียดนั่งสตูเลย
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีมาตั้งแต่แบบว่ารุ่นเดอะเลย
รุ่นเดอะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้อันนี้คือสตูเล็กไปหรือเรามาเยอะเกินไปครับ
กำลังพอดีพอดีครับ
พอดีพอดี
นะฮะ
อบอุ่น
อบอุ่น
งั้นเอางี้กันวันนี้มาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ละคนมาจากซีซั่นไหนบ้างให้แนะนำตัวกันหน่อยแล้วกันแหมคนนี้นี่พี่ใหญ่ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับผมน้องตุ้ยครับจากซีซั่นสามครับ
สวัสดีครับปอย เอฟ เจ็ด ครับผม
สวัสดีค่ะเนนิสาชน เอ เอฟ เก้า ค่ะ
สวัสดีครับไบรท์ เอ เอฟ เก้า ครับ
สวัสดีค่ะ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีครับต้น เอ เอฟ แปด ครับ
โอ้โหแต่ละคนนี่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ
แล้วพี่ชาญ เอ เอฟ อะไรคะ
อ๋อผมเหรอครับ น่าจะมีเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้
ตอนนี้ สิบสองกำลังจะเริ่มครับ
สิบสองกำลังจะเริ่มนะครับ แต่ว่าก็คงจะไม่ได้อยู่ใน สิบสอง เพราะว่าอายุ
อายุเกิน
นะเดี๋ยวเรามาพูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยดีกว่าครับคอนเสิร์ตครั้งนี้มีชื่อว่า
เอ เอฟ V Fun เฮ้ยคอนเสิร์ตเดียวกันปะเนี่ย เอ เอฟ Reunion Concert V Fun มันเฟิร์มผมซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันจริงๆ การรวมตัวของ เอ เอฟ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะเคยรวมตัวเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สี่ ครั้ง สามสี่ ครั้งแต่รวมกันแบบกรุบกริบแบบ สี่ ห้า รุ่น หก รุ่น เจ็ด รุ่น แปด รุ่นแต่รอบนี้ถือเป็นหนึ่งทศวรรษครับผมสิบ สิบเอ็ด รุ่นด้วยกันครับผมรวมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าชีวิต
ว้าว
ถามว่าจะซ้อมกันยังไง
นั่นน่ะสิ
เออนั่นสิแล้วซ้อมยังไงตอนนี้
ได้ครับผมตอนนี้ในในคิวงานของ เอ เอฟ เนี่ยก็จะมีคิวซ้อมอยู่แบบทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นนะฮะซึ่งก็จะจัดแจงความถนัดของเด็ก เอ เอฟ แต่ละคนซึ่งความสามารถของแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ้า part acting เก้าเนี่ยจะเยอะมากนะฮะก็จะอยู่ในโซน
ใครบ้างคะใครบ้างคะ
นะฮะ
นี่แหละคนเดียวครับคนเดียว
ถ้าวันนี้จะมีจะมีจะมีผมคนเดียวแต่ถ้าเรื่องเต้นจะไปใน part ของของเต้นแบบเป็นเรื่องเป็นราวหรือเต้นแบบเอลเคสเนี่ย
ครับผม
ก็จะอยู่ด้านเป็นเรื่องเป็นราวหรือเต้นแบบเอลเคสเนี่ย
ครับผม
ก็จะอยู่ด้านนี้
เต้นแบบไม่เป็นเรื่องเป็นราวก็คือผมนะก็ก็เป็นเป็นสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผมมีพี่ออฟกระลอกน้อย
แต่หรือว่าจะไปในเรื่องของเสียงดีว่าดีโวอยู่ริมนั้นเลยครับผม
อ๋อ
เออเออนี่ต้นหรือตีใหญ่ฮะ
ทำไมพี่
ใส่แว่นดำเลยนะฮะนะฮะหรือว่าจะเป็นความสดใหม่ก็จะเป็นน้องเอม เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบ ถอยลงมาหรือถ้ายืนกันเป็นคู่ขนาดนี้เราก็ต้องขอบคุณสำหรับใครที่มาร่วมงานแต่งวันนี้นะ
ยัง
ไบเนส
เป็นคู่จิ้นเฉย
คู่จิ้นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นแบบนี้ไป
ค่ะอันนี้มีคนถามมาว่าตอนนี้เริ่มรู้แล้วล่ะว่ามี part อะไรบ้างที่น่าสนใจ แต่อยากรู้ว่าแล้วแต่ละคนล่ะมีอะไรพิเศษมาโชว์คุณผู้ชม
อ่ามันจะมีผมขอแนะนำเป็นโชว์ของแต่ละรุ่นครับผมซึ่งเขาจะให้แต่ละรุ่นเนี่ยไปคิดกันมาเองว่าจะมีโชว์อะไรมาเซอร์ไพรส์คนดูเซอร์ไพรส์แฟนคลับคือเป็นอาจจะเป็นภาพบรรยากาศเก่าๆที่อยู่ในบ้านเพลงที่เคยร้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่ละรุ่นก็จะคิดมาแล้วก็มาเซอร์ไพรส์กันวันนั้นเลยครับ
แสดงว่าคือแบบมาจากแบบข้างในของเราของแต่ละคนเลยใช่ไหมแต่ละรุ่นแง้มๆได้ไหมล่ะหรือว่าเป็นการบ้านของ
รุ่นเจ็ดนะครับรุ่นเจ็ดของผมนะครับผมก็ตอนนั้นอายุสิบห้า สิบหกกันตอนนี้ก็จะมาเห็นว่าแต่ละคนโตขึ้นขนาดไหนแล้วนะแล้วก็ ว่าจะมีอะไรพัฒนาขึ้นบ้างหรือเปล่าร้องพงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับมาดูกันได้ครับผม
รุ่นเก้าเด็ดแน่นอนค่ะรับประกัน
เอารุ่นสามแล้วคะพี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ไม่มีครับผมจะบ้าเหรอความพิเศษของผมเนี่ยน้องๆน้องๆ เอ เอฟ สาม รุ่นผมคือค่อนข้างจะไม่ได้เจอกันนะฮะนานมากแล้วก็ถ้าถ้านับเวลาก็อายุงานผมแหละนี่เขานี่เขาปีที่เก้าก็เนี่ยได้กลับมาเจอกันก็ค่อนข้างจะน้อยแต่ครั้งนี้ถือเป็นวันที่รวมญาติความพิเศษของผมเนี่ยถ้าใครยังจำดีว่าดีดีว่ารุ่นผมได้น้องเพชรจะบินมาจากชิลีเลย
โอ้
เพื่อเล่นคอนเสิร์ตนี้ครับผมแล้วก็มีความพิเศษในโชว์เนี่ยมาช่วยกันคิดแบบที่ปอบอกครับผม
โอ้ถือว่าลงลงทุนมากๆเลยนะบินมาจากชิลีเลยไอ้นี้เดี๋ยวถามแบบตัวแทนจากแบบรุ่นต้นๆดีกว่า
รุ่นต้นๆเออ senior ค่ะ
senior
ครับผม
senior มีอะไรอยากจะพูดถึงน้องๆรุ่นหลังๆบ้างไหมครับ
พูดถึงรุ่นหลังๆเหรอครับ
แน่แหละครับ
ครับผมถ้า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 รุ่นล่าสุดน้องอย่างน้องเอมเงี้ยก็คือจริงๆเนี่ยหลายๆรุ่นถอยลงมาเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความสามารถที่ติดตัวมาก่อนที่จะออกบ้าน เอ เอฟ ก่อนเข้าบ้านด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้นะฮะซึ่งซึ่งความเก่งความสนุกสนานความเขาเรียกอะไรมีของเนี่ยน้องๆเขามีกันอยู่แล้วนะฮะแล้วผมมั่นใจว่าเดี๋ยวรอบนี้ไม่ว่าจะรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ยผมผมมั่นใจว่าคอนเสิร์ตนี้จะต้องสนุกสนานและตอบแทนเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ติดตามพวกเรามา สิบเอ็ด ปีได้อย่างเต็มที่แน่นอน
ค่ะนี่ก็เป็นความในใจจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องอยากทราบความรู้สึกของรุ่นน้องไปสู่รุ่นพี่ว่าได้มาร่วมงานกับพี่ๆแบบร้อยกว่าชีวิตนะตั้งแต่รุ่นหนึ่งรู้สึกไงบ้าง
แบบรู้สึกดีใจไหมหรือแบบอยากจะร่วมงานกับรุ่นพี่ไหม
ดีใจครับคือ
อยากไหมอยากไหม
คือต้องบอกว่ารุ่นพี่หลายๆคนตั้งแต่ เอ เอฟ ซีซั่นแรกๆเนี่ยคือเราจะดูมาตลอดอยู่แล้วอย่างเราก่อนเราจะเข้ามาเนี่ยเราก็จะดูเขามาตลอดแล้วก็ฝันไว้ว่าเออสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นแบบเขาเราจะเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยจะเข้าไปบอกว่าเป็น เอ เอฟ เหมือนเขาอะไรเงี้ยพอได้มารู้จักตัวจริงแต่ละคนคือน่ารักมากๆคือรุ่นพี่คือน่ารักแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆตลอดอย่างพี่ตุ้ยเนี่ยก็มีทั้งคำแนะนำที่ดี
ไม่ดี
กำลังจะมีแล้ว
และดีดีใช่น่ารักครับพี่ตุ้ยน่ารักแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบว่าโหนิสัยดีมาก
นี่ น้องฝากถึงรุ่นพี่ไงครับ
ค่ะ
อะไรอะไร
อะไร
เปล่าครับ ผมก็เนี่ยแหละ
พูดถึงเซอร์ไพรส์กันบ้างแล้วกันนะคะสำหรับเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราทราบแล้วแต่ละ part ยังไงแต่ละคนเนี่ยมีความพิเศษกันยังไงกันบ้าง แต่แน่นอนในแต่ละคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็ต้องมีเซอร์ไพรส์บางอย่างที่แบบมอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนดู
คือจริงๆด้วยด้วยคำว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยจริงๆมันไม่ควรจะบอก แต่แต่วันนี้ขอแบบแง้มๆกันแล้วกันมันก็จะมีจริงๆพวกเราเด็ก เอ เอฟ ทุกคนบางคนหรือแม้กระทั่งตัวผมผมก็ไม่คาดคิดว่าเซอร์ไพรส์นี้จะเกิดขึ้นได้นะฮะก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าเอ้ยมามาจะมาจริงเหรอ เฮ้ยคนนี้จะมาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้หนึ่งทศวรรษของเราจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญพิเศษ
ครับผมครับผมนะฮะก็จะเป็นศิลปินจากต่างประเทศ เยอะไปไม่มีเงินจ้าง
เคที่เพอร์รี่ใช่ไหมพี่
เอาแค่ในประเทศก็พอแต่ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเดินออกมาโชว์บนเวทีเนี่ยผมว่าต้องกรี๊ดกร๊าดกัน
คาดไม่ถึง
อ่ะแล้วตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ ซ้อมกันได้ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วเนาะเพราะว่าจะมีแบ่ง part ร้องแล้วก็ part เต้นค่ะพวกเราก็เริ่มได้ร้องแล้วทั้งซ้อม part คู่จิ้นไปแล้วด้วยอันนี้ซ้อมนะคะทาง part
part part dance ซ้อมเริ่มซ้อมร้องไปแล้วครับผมแล้วก็ซ้อมเต้นเนี่ยกำลังกำลังจะเริ่ม
ซ้อมเต้นคงไม่ต้องซ้อมหรอกมั้งน่าจะมาจาก inner อยู่แล้ว
แล้วทางดีโวดีว่าล่ะคะ
ดีโวดีว่ายังกำลังจะซ้อมนะครับ
กำลังจะซ้อม
กำลังจะซ้อม
ค่ะในในคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่มีคู่จิ้นกี่คู่เนี่ยมีปอกับพี่ตุ้ยใช่ไหมคู่แรก
ใช่ค่ะนี่บุกเบิก
มากกว่าใครไวกว่าแค่นั้นเอง
มองหน้าก็จะอ้วกเลยนะ
พี่ตุ้ยเขาเป็นพี่ตุ้ยพี่โด่งปะคะรุ่นรุ่นนั้นใช่ไหม
ถ้าเกิดถ้าเกิดกำเนิดคู่จิ้นจริงเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นแรกๆต้นๆอ่ะถ้าสำหรับผมผมตุ้ยโด่งนะ
อ๋อพี่โด่งพี่โด่งที่แบบ
ก่อนก่อนที่พี่โด่งจะไปมีครอบครัวจริงๆโด่งกับผมมีอะไรกันมาก่อน
โอ้ยมีอะไรคะเป็นเพื่อนสนิทเป็นพี่ที่รู้จักกันใช่ไหม
แล้วแต่
แล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิด
อุ้ยแต่ลูกพี่โด่งลงน่ารักเลยตอนนี้
น่ารักแล้วก็เลยบังเกิด ตามมาเรื่อยๆกับรุ่นน้อง
นี่ไงไบเนสเอ็มน้ำอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีหลายคู่มาก
ต้น
ต้นเจม
เจมเต๋าคชาเนี่ยค่ะใช่นันหงหยก
นะมีแบบคู่จิ้น standard อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะจับแบบไม่ standard ก็แล้วแต่เชียร์กันมาได้
เยอะค่ะวันนั้นละร้อยสามสิบกว่าชีวิตจับ
จับกันได้เลย
<laughs>
ได้ทราบถึงเรื่องคอนเสิร์ตกันไปแล้วรายละเอียดกันไปแล้วแน่นอนสิ่งที่สำคัญคือจัดขึ้นเมื่อไหร่มีกี่รอบยังไงบ้างที่ไหน
ทั้งหมดเปิดประมาณร้อยรอบ
ร้อยรอบ
ร้อยรอบคือเวลาเราไปพูดเนี่ยเราพูดเป็นร้อยรอบว่าทั้งหมดเนี่ยมีรอบเดียว ถ้าเกิด คอนเสิร์ตที่มันสำคัญคุณจะมีรอบเดียวไง
ค่ะ
นะฮะ
พลาดแล้วพลาดเลยนะ
Impact Arena เมืองทองธานีครับผมเอ่อเรามาเจอกันได้วันที่
ค่ะ
หก มิถุนายนนี้ครับผมที่
ค่ะ
Impact Arena หาซื้อบัตรกันได้แล้ว ถ้าเป็นหลักๆเนี่ยก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผมแต่ถ้าไม่หลักเนี่ยสามารถเอาบิลของ True
ค่ะ
ต่างๆ นานาค่าใช้จ่ายต่างๆ นานาที่เราเป็นลูกค้าของ True เนี่ยไปยื่นซื้อที่ไทยทิคเก็ตสามารถลดแลกแจกแถมได้เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นี่เรามีสิทธิพิเศษหลายอย่างเลยทางพี่เอ็มก็มีใช่ไหมคะ
ใช่คือถ้าคุณเป็นลูกค้า True Move H สี่จี ง่ายมาก ๆ นะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้เลย กดดอกจัน สี่ สี่ หนึ่ง ดอกจัน ห้า สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกค่ะ แล้วก็ลุ้นบัตรฟรีเลยนะคะ กดตอนนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ แล้วก็ลุ้นผลได้วันที่ ยี่สิบเก้า ทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ
ก็มีหลายช่องทางเลยกัน
มีหลายช่องทางมาก
กลุ่ม True นะครับที่ถือบัตร True
แยกคนพูด
จำมาคนละนิดคนละหน่อย True Black Card นะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ True Red Card ลด สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมใครที่เป็นลูกค้ากลุ่ม True ก็มาซื้อกันได้
อ๋อ โอเคก็ซื้อจากมีมีอีกใช่ไหมคะ
แต่ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดค่ะ
มีอีก
มีอีกค่ะสำหรับสิทธิพิเศษนะคะ ใครที่เป็นลูกค้า True Move S สี่จี นะคะ ได้สิทธิพิเศษสุด Exclusive ค่ะ ได้ไป Meet and Greet กับพวกเราด้วย
ก็ใครที่อยากจะมี meet and greet กับพวกเรานะฮะ ก็ไปทำกิจกรรมกันนะครับผม
ค่ะ
ไปวัดความ fun ในตัวคุณกันนะครับ ใน ดับเบิลยู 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 นะครับ True Move ขีด H slash สี่ G สี่ Fun นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็แชร์ลงบน Facebook ของท่านนะฮะ ตั้งแต่วันนี้เลยครับผมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
ไปไปตื่นยัง
พี่ก็ถามว่าตื่นหรือยัง
ไปดูลอยๆไง
ดูลอยๆ
พี่ก็ถามตื่นหรือยัง
เช้าอยู่
เช้าไงเช้าเช้า
อ่ะก็
ไปเล่นหรือยังเกมเนี้ย
เล่นแล้วครับผมผมเล่นตอนแรกเล่นได้หลายคนมาก
ได้ค่ะได้ค่ะ
แรกพิพัชชา คือจะหาตัวเองไงได้พิพัชชา พี่ตี
เปลี่ยนคำตอบก็แล้วก็ไม่ได้ตัวเอง
พี่นัททิว
สรุปได้ใครตอนสุดท้ายแล้ว
เล่นสี่ครั้งจนเจอไบเนสฮะ
เอาให้ได้ไหม
ไปลองไปลองเล่นกันได้ไปลองเล่นกันได้
เอาอะไรเหรอพี่ตุ้ย
เอาใจกัน
อ๋อ
อยากอยากฟันใครก็ฟันเลยนะคะหมายถึงว่าไปฟันกับใคร
F U N นะครับ
ค่ะอย่าอย่าผิดฟันนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายค่ะ ให้ตัวแทนละกันของ senior
ครับผม
senior รุ่นอาวุโสนะคะ
ครับ
ฝากถึงแฟนๆละกันสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เชิญชวนค่ะ
ครับผมก็เอ่อผมว่า สิบเอ็ด ปีน่าจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายนะฮะในวันที่หก
ค่ะ
นี้นะฮะก็อยากให้เหล่าบรรดาพี่น้องแฟนคลับครับผมหรือไม่ใช่ก็ได้นะฮะไปดูกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าจัดกันบ่อยๆ คงไม่ไหว เพราะว่ามันเยอะเกินไป หนึ่งร้อยสามสิบ ชีวิต ฉะนั้นเนี่ยจัดขึ้นมาทั้งทีไปดูกันเยอะๆครับผมรับประกันความสนุกแล้วก็ทั้งพี่น้อง เอ เอฟ เนี่ยเต็มที่แน่นอนครับ
ค่ะอ่ะรุ่นพี่ฝากแล้วรุ่นน้องบ้าง
อ่า
รุ่นน้องฝากบ้าง
โอเคค่ะรุ่นรุ่นรุ่นพี่ก็ฝากไว้เยอะแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าคือความพิเศษมันอยู่ในวันนั้นค่ะ คุณห้ามพลาดนะคะ ใครที่ติดตามตั้งแต่ เอ เอฟ หนึ่ง ถึง เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ ก็อย่าพลาดค่ะ มารับความสุขกับพวกเรานะคะ ย้ำเวลาอีกทีนึงแล้วกัน สิบโมงเช้านะคะ เราจะเริ่มมีกิจกรรมใช่ไหมคะพี่ต้นตั้งแต่ตั้งแต่ สิบโมงให้แฟนคลับได้ได้มาร่วมเล่นกับพวกเรานะคะ แล้วก็ สิบห้า สิบห้านาฬิกาเนี่ยเป็นประตูเปิดนั่นเองค่ะ มากันเยอะๆนะคะผมพวกเรารออยู่นะ
แต่สำหรับส้มเปรี้ยววันนี้ก็พิเศษสุดๆเนี่ยเพราะว่าเราก็มีบัตรคอนเสิร์ตมาแจกด้วยใช่ไหมคุณพิชาน
นี่นี่ครับนี่นี่เรามีบัตรให้น้องๆถือให้น้อง
ห้ารางวัล
พี่ยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
ๆ
ห้ารางวัลรางวัลละ
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าบัตรคอนเสิร์ตครับพี่
ให้ดูให้ดูใกล้ๆขอท่าในนี้สิ
หา
หาตัวเองเจอไหมคะพี่ตุ้ยคะขอท่าในนี้หน่อยนะคะขอท่าในนี้หน่อย
ฮะ ทำไงไว้หวา โอ้ยแก่แล้วให้ทำอะไรอย่างนี้โอ้เดี๋ยวบัตรมาแจก
มาแจกค่ะห้ารางวัลรางวัลละสองใบเอางี้แล้วกันเดี๋ยวให้พี่ตุ้ยถาม
ครับผม
แฟนๆแล้วกัน
จะมาแจกกันง่ายๆมันก็คงไม่ใช่เรื่องครับผมมีคำถามมาเมื่อกี้พูดถึงคู่จิ้น
ครับ
ครับ
ครับผมสำหรับแฟนๆ เอ เอฟ อยู่มา สิบเอ็ด ปี ชื่นชอบเอ่อน้องๆ เอ เอฟ ที่เป็นคู่จิ้นกันเนี่ยในบ้าน เอ เอฟ เนี่ยชื่นชอบใครตอบบวกมาเยอะๆแล้วเอาบัตรไปเลย
เออ
ง่ายมากง่ายมาก
อ่ะนะคะจิ้นใครชอบใครยังไงก็ตอบกันเข้ามาใน Facebook ของส้มเปรี้ยวกันได้เลยนะคะห้ารางวัลรางวัลละสองใบค่ะ ก็ไปเจอกันได้นะคะในวันที่หก
ครับผม
นะคะ
ตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปเลยนะครับ มีกิจกรรมอย่างที่บอกไป
ค่ะแล้วก็มี meet and greet ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ไปเล่นเกมกันได้ วันนี้ขอขอบคุณ เอ เอฟ ทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ส่วนตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับเรื่องราวของแฟชั่นความงามค่ะ
โสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งยังเจอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลูกมากถูกคนสวยมาโยนความ